สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการอัปเดตอยู่ 3 ข่าวด้วยกัน เริ่มต้นกันที่แมนยูราชันชุดขาวเปิดศึก battle แย่งตัวกุนเดเสริมแกร่ง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ราชันชุดขาวพร้อมเปิดศึกนอกสนามสังเวียนเพื่อแย่งแนวรับอนาคตไกลของเซบีย่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มาก้าสื่อดังของสเปนนะครับมีการระบุว่าซินิเดนซีดานเนี่ยผู้จัดการทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหวังที่จะคว้าแนวรับรายใหม่เข้ามาแทนที่ราฟาเอลวารานที่ออกอาการงอแงและก็อยากย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้จะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟให้เลือกใช้งานอยู่ถึง 5 รายในขณะนี้แต่โซชานะครับก็ยังไม่ปิดโอกาสที่จะคว้าผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้หากฟิลโจนอักเชียจุนเตเบ้ขอขึ้นบัญชีในการย้ายทีม สำหรับจูนกุนเดนะครับย้ายมาร่วมทัพเซบีย่าเมื่อปี 2019 เนี่ยแล้วก็ช่วยทีมนั้นสามารถชิวแชมป์ยูโรปาลีกไปแล้วทั้งหมด 1 สมัยแล้วก็เหลือสัญญาอยู่จนถึงปี 2023 นั่นเอง สำหรับข่าวต่อไปบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางเสาหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปลุกเร้าทีมว่าควรที่จะให้ความสำคัญกับทุกเกมลงสนามในลีกไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งบิ๊กเนมหรือทีมโซนท้ายตารางเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมักจะติดประมาทซึ่งเกมถัดไปนะครับซึ่งจะไปเยือนเวสต์บรอมวิชเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสะดุดถ้าไม่มีการเปลี่ยนกรอบแนวคิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสร้างงานให้กับตัวเองเวลาเจอกับบอลเกรดรองล่าสุดเนี่ยพ่ายให้กับทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาบ้าน1-2 หรือก่อนหน้านั้นนะครับก็เอาตัวเองแทบไม่รอดตอนไปเยือนทีมอันดับที่ 18 อย่างฟูลแลมดีนะฮะที่แซงในครึ่งหลัง2-1 ด้วยเหตุนี้นะครับการไปเยือนรองบ๊วยบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยจึงมีการเตือนใจเพื่อนพ้องอย่าย่ำใจว่าตัวเองอันดับดีกว่า 17 แล้วจะเล่นง่ายผมคิดว่าหากพวกคุณทำอะไรพิเศษให้เกิดขึ้นในลีกและก็ทุกๆรายการที่ลงสนามคุณต้องชนะในเกมที่จะต้องชนะแล้วเมื่อถึงบั้นปลายนะครับค่อยมานับว่าแต้มไปเท่าไหร่แล้วนี่คือสิ่งที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเปิดใจผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าเมื่อคุณมีโอกาสชนะเกมที่ต้องทำอย่าวอกแวกไม่ใช่แค่คิดว่าใครจะแต้มหล่นหรือมองว่าคู่เล่นนั้นแย่งอันดับพลาดบางทีเราอาจจะแซงขึ้นก็เป็นได้และพวกเรานะครับจะกลับมารุ้นแชมป์แล้วทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าหากคุณใส่ใจแค่เกมของตัวเองนะครับคว้าชัยให้ได้เมื่อนั้นเนี่ยทีมตามหลังก็ไล่ไม่ทันหรือหากทีมที่เหนือกว่าแต้มหล่นเราก็จะจ่อเข้าไปอีกใกล้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับมันเป็นเรื่องที่ว่าเค้นผลงานที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาสุดความสามารถจนถึงจุดสำคัญเนี่ยแม้แค่เรื่องว่าดีเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ดังนั้นเราควรที่จะมองแค่ตัวเอง สำหรับข่าวต่อไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีฟนิ่งนิวนะครับสื่อท้องถิ่นเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาทางอิดิสันคาวานี่และก็ควนมาต้าทั้งสองแข้งตัวเก่านะครับมีสัญญาทีมไปจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นแต่ถ้าหากทางสโมสรนะครับมีการขยายออปชั่นที่จะขยายเพิ่มเติมไปอีก1ปีอย่างไรก็ตามนะครับจากการรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของแข้งทั้งสองรายแต่รายของคาวานี่เนี่ยน่าจะรับในการขยายสัญญาเพิ่มเติมส่วนรายของมาต้านั้นอาจจะมีการปล่อยออกจากทีมไป คาวานี่ย้ายมาเล่นกับทีมในซีซั่นนี้นะครับซึ่งภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีมากๆทำประตูให้กับทีมตลอดทั้ง2เกมหลังจากนั้นนะครับก็มีกระแสว่าเจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นในฐานะกองหน้าตัวเป้าแทนอองตรีมาชิยานที่บ่อยครั้งฟอร์มก็น่าผิดหวังไปอย่างมากของอองตรีมาชิยานนะครับ ส่วนในรายของมาต้าเนี่ยในข่าวว่าอาจจะมีการย้ายกลับไปเล่นในบ้านเกิดที่สเปนโดยฤดูกาลนี้เนี่ยลงเล่นแค่10เกมทุกรายการทำไป2ประตูกับ3แอสซิสต์เท่านั้น ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ